สวัสดี <laughs> เห็นไหมก็เห็นพี่อยู่ ไร่ กังสราเขาใหญ่ เฮือนเก่าเขาใหญ่ อันนี้ เป็น ร้านที่ไม่ได้ตั้งใจจะแวะเพราะว่าจะมาเข้าห้องน้ำก็เลยมาซื้อน้ำแต่ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้โว้ย
มันมีหอยด้วย
คือแบบอุ้ยเห็นสวยมาก
เห็นสวยมากเลยเหรอเห็นสวยมาก
<laughs> เห็นเฮ้ยมันเห็นไอ้ที่ที่เราไปด้วยอ่ะ
ไปด้วยอ่ะไปด้วยอ่ะได้ไปด้วย
อุ้ยสวยสวยมาก แต่ว่าพี่ไม่ได้เอากล้องลงมา
มันก็ไม่ได้เนี่ยพอเราเจออะไรสวยๆไปแล้วไม่เป็นไร
ตรงนี้เป็นแอ่ง
อะไรนะ
นี่เรามากินน้ำตรงนี้เรานั่งกินน้ำตรงนี้
แอ่ง
แดดก็ไม่ร้อนจ้า
เหนื่อย ร้อนจ้า
<laughs> แดดก็ไม่ร้อนจ้า
อะไรเดียวอ่ะ
เราเรียกว่ามัน มีแม่น้ำด้วยกันนี่ จะผิวปากทำไม
เขาง่วง นี่เราเจอต้นนี้อีกละ
ไม่เคยมี
เฮ้ย
อะไรวะ
<laughs>
อะไรวะ
ไม่เป็นไร คือเราอยากแค่เฉยๆ
ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยดูบาร์บี้ไหม
เป็นคนอินดี้
ที่จะเป็นหุ่นนี้อ่ะ
อันนี้มันต้นผักชีลาวหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs>
ผักชีลาวบ้าน
มันเหมือนนะ ก็นึกว่าต้นผักชีลาวเนาะ
หอมอ่ะ
ก็มันคือผักชีลาว <laughs> มันก็เลยหอม
ไม่ใช่ผักชีลาว มันคือ ผักชีลาวเฮ้ยมีต้นหอมด้วย นี่จ้านี่จ้า นี่จ้า ได้ผูกผิวปากนะ
ไปรอเอาน้ำก่อน
เจ้านะ
เพื่อนเก่าเขาใหญ่นี่
โอ้เรามีนี้
อันนี้แม่ซื้อไปแล้วมะม่วงดอง
จริงเหรอ ตอนไหนอะ
เฮือนเก่าเขาใหญ่
เนี่ย
บอกว่าอยากอยู่ที่ผิว
เอ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัด เราอยู่วัดไหนนะไหมคะ
นี่ป้ายอยู่ตรงนี้
โอเคเรามาดูที่ป้ายกันก่อน
แม่ก็ยังไม่รู้ไม่เพิ่งมาครั้งแรก
เรามาครั้งแรกแล้วก็มาแบบไม่ได้ plan ไว้ว่าเราจะมาเราก็ไม่ได้ plan ไว้มันก็ไม่ได้บอกไว้ว่าเราจะมาด้วย
เห็นแบบเจดีย์ยอดขาวๆสวยๆก็เลย
ก็เลยแบบเห็นเจดีย์ก็เลยแบบวนเข้ามาแล้วก็
เห็นแต่ไกลๆก็เลยขับรถมาตาม
ตามทางของเรา มาอยู่ที่วัด กุฏคีรีวันมกุฏคีรีวัน ตอนนี้ก็ เป็นเวลา เที่ยงแล้วเราจะมาไหว้จะมาสักการะใช่ไหม
ทางขึ้นเขาสวยจัง
ใช่นี่เป็นรัชกาลที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าสวยมากเลยอ่ะ มี เทวาลัย แล้วก็ถอดรองเท้าก่อนขึ้นไหว้สักการะ
กังวานมากเลยแค่ครั้งเดียวเองเนี่ย
จริงเหรอ แล้วก็ไปสักการะกัน
อันนี้คือ
ต้นไม้
เป็นระฆังใหญ่มากเลย
ไม่ได้
เสียงดังกังวานมาก
น่ะ พูดเหมือนกันอีกละ ไม่คิดว่าบอกว่ามันเสียงกลางวันมากเลย
ใช่แบบ มา นอน นอน
ถ้ามายืนมุมนี้ปุ๊บเห็นแบบ ใช่ ทำไงถึงจะเห็นยอดเจดีย์อะ ให้เห็นยอดเจดีย์นะสวยมาก ป้ายเป็นสีทองสวยมากเลยอ่ะ อ่านเป็นภาษาบาลีว่าอะไรเนาะนี่ ปันอะไรนะพ่อ ปันทิโตเจดีย์ นี่
ยังไม่เคาะระฆัง
อ่ะขอสิลูก อ่ะใครจะเคาะระฆังบ้างป๊าป๊าเคาะแล้วนะ เคาะ3 ครั้งดูพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขามีไส้แกนกลางอยู่ลูก
หูดับอ่ะ
<laughs> เออเสียงแบบว่าไม่ยอมดับเลยนะ เสียงแบบ
เออแล้วแบบ เป็น พระประธาน แล้วก็รูปหล่อ ของ พระเกจิอาจารย์สี่รูป
ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อ
กินข้าวกันเถอะครับ
รู้สึกร่มเย็นมากเลยนะที่นี่ลูก
ตอนนี้เราอยู่ไหนเจ๊พ่อตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
I am Siberian.
ตอนนี้เราอยู่ I am siberian นะจ๊ะ พ่อพ่ออะไรคะ
เอา
ใจเย็นนะ
หนูสวยยัง
ถ้ามองมุมนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่า
ได้ไหม
กลัวที่มีแดดไหม
ข้างนอกมีหมาด้วย
ใช่เข้าไปเล่น
มันมีเสื้อขายด้วยอ่ะ นี่
เอาเนี่ยพี่หน่อย
เราก็ได้ถุงครอบเท้ามาเล่นกับน้องๆแล้ว จะใส่ให้ดู งงเลยเอ้าว่าจะมาถุงครอบถุงครอบเป็นถุงครอบเท้า
เข้าไปที่รองเท้าเลยจ้ะ
เข้าไปที่รองเท้าเลยเหรอ
ใช่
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 ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ถอดรองเท้าไปนะ
ครอบรองเท้ามันเลย
เขามียางดำให้มัดผมด้วยทุกคนดีเก็บ
สาธิตนะครับสาธิต
ทำให้สาธิตนะ
เข้าไปที่รองเท้าเราเลยจ้ะ คนจะไปเล่น
มันเหมือนที่จริง
นี่จ้ะแบบนี้
ๆญี่ปุ่น
แล้วก็ดูขาเนี่ยแฟชั่นใหม่
เราซนไงเราไปซนไง
เราไปลุยป่าลุยดงมา
มีของเจ
นี่
มาให้ถ่ายให้หนูบ้าง
ของนินินนะจ๊ะ มันมองดูนินินหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
ขอโทษที่ให้ดูเท้า
เออเป็นไงล่ะ
นี่ของเจ นี่ของพ่อ
ที่หันหลังมา
<laughs> ทุกคนมีพ็อปประจำตัวแล้ว
โอเคปะ
โอเคไปเล่นกับน้องหมากันดีกว่า
ไป เฮ้ยมันเลื่อนอยู่เด้อ มา
โอ้โหตัวนั้นนั่งนิ่งเลยถ่ายรูปได้ดีมากเลย
น้องนอนอยู่ค่ะทุกคน น่ารักมาก อ้าว เดินผ่านกล้องอยู่
กินเปล่า
นี่ไง น้องนี่ นี่เร็วน้องหนมนี่น้อง
โยนอย่างนี้เหรอโอ้
โอ้ย
เขาพูดอ่ะ โอ้
โอ้ย เป็นบุคคลที่
เอาแล้วตัวนั้นได้กิน
โยนอาหารหมาไม่ถูกบอก
โยนไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวไกลๆอยู่นะ
เดี๋ยวสัก
ดีใจ
เนี่ยเบาๆเนี่ยเดี๋ยวดูพ่อนะดูพ่อนะเนี่ยเบาๆ
ดูตาดิโอ้
อ้าว ร่วงเลย
ตัวอ้วนๆอ่ะโยนเลยนะ
ดูไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนดิ
ไงไอ้วัด
มีนมมีนม
เธอได้กินนั่นเลย
มันหอมไงนี่มาเลย
เอ้า
แม่
จะปากรั่วทำไมเนี่ย
วันนี้
คนนี้ใครจะกินใครกิน ใครกินตัวไหนให้ตัวไหนดีพ่อ
ตรงกลางแหละ
โอ้ยแม่นจัง
มองหน้า
ตัวนี้ยังไม่กินเลย
เดี๋ยวนะ ขาผมอยู่ตรงนี้ครับใจเย็นนะ
<laughs> ทำไมอ่ะตัวสีขาวเหรอ
แม่นแล้วเราน่ะ
น่ารัก
เดี๋ยวอันนี้ยืน เป็นในนั่นเลยทีเดียว
โอ๊ย
นี่รอใช่ไหม
มีความตั้งอกตั้งใจสูงมาก
มีความตั้งอกตั้งใจสูง
นี่หรือรอใช่ไหมเราอ่ะหนึ่งสองสาม เอาใหม่อันนี้ไม่เคยประสบความสำเร็จหนึ่งสองสามนี่
เย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม้ นี่เก่งโยนไกลๆก็ได้กิน รู้สึกอันนี้เก่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
แล้ว ให้ตัวนี้ดีกว่า
เอาไม่มีขนมมาฝาก
ไม่มีไม่มีไม่มี
ฝากเลย
อยู่ข้างหลังเลย
เออโห
นี่ห่อสุดท้ายแล้วนะ
อันนี้ป้อนง่ายอยู่นะ
ว่าง่ายน้องน่ารัก
ห่อสุดท้ายแล้วเธอกิน
ให้ตัวที่นอน
มาถึงแล้วนะ
ใช่
มันอมไม่เฉยมันก็
มันไม่ชอบกินตัวเนี้ย
<laughs> น้องว่า
เบาเบาเบา
น้องหิวใช่ไหม
เบา
น้องหิวใช่ไหม ไหนชื่ออะไรไอ้ชื่ออะไรแบบว่าเลย
ใช่ไหมลูก
น้องไม่ชอบกินนะเนาะ
แล้วมันไม่กิน มันเหมือนเป็นเยลลี่อ่ะมันเหมือนไม่ใช่เนื้อจริง
อะไรที่พูดไปไอ้นี่รอ
นี่ยังกินอยู่เนี่ย
ไอตาอ้วน
ทำไมหนูไม่กินล่ะครับ
ไอ้นี่นอนจอกินแก้วอยู่ข้างล่าง
ทำไมหนูไม่กินล่ะครับ ทำไมเราอยู่กับสัตว์แล้วเราเถอะ
มีขาไปของข้างล่าง
ถ่ายนะ อะไรมาข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
เดี๋ยวจะแกะ
ก็ไม่กี่ตัว อันนี้เป็นเอ้ยพ่อมันก็มี
เขาบอกว่าอย่าเข้าใกล้หมาดุเขาบอก
เหรอ
นู่นนู่นนะ
ขอซูมสิ
สี
ทำไม
แบบสุดยอดเลย
ทำไมต้องจำ
ดูดุดูจากเขี้ยวแล้วดูดุ
เออ รู้แล้ว
ไปถ่าย
เบาเบาเบา <laughs>
<laughs>
หาอยากกินด้วยเหรอ หลุดแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ก็จะสนิทกันนะ
โฟกัส
หมาน่ารัก แล้วก็ไม่ลุกใส่
นี่เห็นแต่ เห็นแค่นี้ ต้องยื่น ยื่นเยอะเกินเอา
เอาถ่าย
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ได้เสียง
หันทางนี้ดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาใส่เขาเปิด
วัน
พ่อ
หนึ่งสอง
<laughs> มันไม่มองกล้อง
ถ้างั้นเรามองไปเห็นข้างล่าง
<laughs> เรากอดอะไรกัน
แม่ต้องเดี๋ยว คืออะไรครับคุณ คืออะไรครับอันเนี้ย
เอาถ่ายแบบนี้
หันมามองเราหน่อย
ไม่หันไปทางนั้นพ่อหันไปทางกล้องหันไปหา
โอ้ดีดี
สอง
ลูก
หันแล้วหันแล้ว
อ้าว
อ้วน
พุงเข้าไป พุงใช่ไหมชอบใช่ไหม
มันไม่มาหาหนู
ชอบใช่ไหมเกาพุง ชอบใช่ไหมเกาพุง ชอบใช่ไหมเกาพุง
จับมือน้อย
เดี๋ยวเราลุกขึ้นเดี๋ยวคนอื่นจะได้นั่ง
จับมือน้อย
ไป น้ำบ้านนะ
นิ่งใช่
น้อง
เรารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ยสองคน เรารู้จักกันใช่ไหมจ๊ะ
ไอเอง
ก็หันหน้ามา
น่ารักจังเลย ไอ้อ้วนทำไมหนูให้หนูจับนี่หนูคะ อย่าเลียหลังเจ็บ
ไหนตัวไหน
ทุกตัวมันมีแค่ตัวเดียวคือตัวที่น้ำลายหยิบ
อ๋อตัวนี้ไม่กัดใช่ไหม
โอ้ให้ตัวนี้
ไม่กัด
ขอจับหน่อยได้ไหม
จับเลย
จับหน่อยได้ไหม
โอ้ย
<laughs> มองตา เด็กโอ้ยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
มันร้อนแค่นั้นเลย
น่า รัก น่ารักจะจับให้หน่อย
เด็กโอ๊ต
ตอนนี้จะมีชื่อเนาะจะมีชื่อปอกคอเหรอชื่ออะไรบ้างใช่ไหม
ถ่ายรูปก่อนเลย
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
นอนนิ่งตรงนั้นเป็นกรงหมาดุ
ใช่ไหม
เออก็บอกไปงั้นหมาดุ
ใช่ไหมตอนมันพันอะไรพอรู้ไหมพันนั้นอะ
นะ
น่ากลัวชิบหาย ดูดิ พร้อมบวกชิบหาย อย่าไปข่มน้อง
น่าจะ ราคามั้ง
โคตรดุอ่ะ
ทำไมจะรู้อ่ะตอนน้องบอกอ่ะ
โอ๊ต
อะไร
นะ น่ารักอ่ะ
เออขอโทษ มันก็หน่อยเร็ว
หนึ่งสองหน้าตาเหมือนเบือกโลกหน้าตาแบบเดี๋ยวยุปู
แบงย่ำกูไม่ได้
ใช่ไหม
นั่นเรียกขนมมาหลอกล่อน้อง
เจ๊ถ่ายโนให้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณนินินนะคะ
ถ่ายให้หน่อยกล้อง
หนึ่งน้องบอกอย่ามายุ่งกับกู
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะสวัสดีไปก่อนนะจ๊ะ
อย่าลืมติดตามช่องไปไหนไปไหน Channel นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย